สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงรัชนีวรรณวังแก้ว
ดิฉันเด็กหญิงจุฑามาศ วงศ์มราช
นักเรียนโรงเรียนบ้านวังดินสอ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตสอง
พวกเราเป็นตัวแทนของโรงเรียนภาคกลาง ในการพาทุกท่านเข้าชมการดำเนินงาน โครงการอารยเกษตร สืบสาน รักษา ต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง
จากพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ความว่า โคกหนองนา นอกจากจะเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ด้านเกษตรกรรม เป็นศิลปะ เป็นแบบฝึกหัดที่มีความหลากหลายให้อยู่ในพื้นที่เดียวกัน ในเวลาเดียวกัน รักษาความหลากหลาย
แต่ความหลากหลายนั้นก็เกื้อกูลไปด้วยซึ่งกันและกัน โรงเรียนแกนนำทั้ง ยี่สิบเอ็ด โรงเรียน จึงจัดวางแนวทางการดำเนินงานตามหลักเจ็ดธรรม ดังนี้
ด้านที่หนึ่ง ด้านภูมิสังคม ภูมิสังคม เป็นคำที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ทรงใช้เป็นหลักในการทรงงานให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตความเป็นอยู่ พวกเราได้ดำเนินการสำรวจพื้นที่ ซึ่งในพื้นที่ภาคกลางมีภูมิปัญญาและวัฒนธรรมในท้องถิ่น มีพื้นที่ป่าที่ชุ่มชื้นและอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์สมุนไพรที่สามารถใช้เป็นตำรับยาในการบำบัดและรักษาโรค มีต้นน้ำลำธารด้วยความสมบูรณ์ของธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็น ดิน น้ำ ป่า คน และสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่
ด้านที่สอง ด้านหลักกสิกรรมธรรมชาติ เป็นหลักกสิกรรมธรรมชาติ เป็นการใช้หลักกสิกรรมธรรมชาติ ในการสร้างแหล่งการเรียนรู้ต่างๆ ให้พอกิน พอใช้ พออยู่ พอร่มเย็น ซึ่งจะเกิดระบบนิเวศที่สมบูรณ์ และจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการดำเนินชีวิต
ด้านที่สาม ด้านวางแผนผลิตปัจจัยการผลิต เรามีอาคารสถานที่ที่เหมาะแก่การเรียนรู้ มีแหล่งน้ำที่สมบูรณ์ เพียงพอต่อการดำเนินกิจกรรมในด้านต่างๆ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณที่เพียงพอ จากในส่วนของภาครัฐและภาคเอกชน ที่สนับสนุนส่งเสริมการดำเนินกิจกรรมตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ด้านที่สี่ ด้านออกแบบโคกหนองนา ในด้านการออกแบบ เราได้ศึกษาเรื่องดิน น้ำ ป่า คน ที่มีอยู่ในพื้นที่ของภาคกลางโดยรอบ เพื่อเป็นข้อมูลในการวางแผนการออกแบบพื้นที่ และวางแผนการปลูกที่สอดคล้องในเรื่องของภูมิศาสตร์ ทิศทางลม แสงแดด เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดของกิจกรรมการเรียนรู้ในส่วนต่างๆ อย่างเต็มศักยภาพ และให้สอดคล้องกับความต้องการและวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชน
ด้านที่ ห้า ด้านการปลูกป่า สาม อย่าง ประโยชน์ สี่ อย่าง ห้า ระดับ และการจัดการระบบน้ำ เราจะสามารถสร้างแหล่งอาหารที่สมบูรณ์ จากการปลูกป่า สาม อย่าง ประโยชน์ สี่ อย่าง อย่างน้อย ห้า ระดับ เพื่อให้เป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิตแบบ พอกิน พอใช้ พออยู่ พอร่มเย็น เกิดเป็นการเรียนรู้ของเราที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ มีความกตัญญูกตเวทีตามวัยของผู้เรียน จากการเชื่อมโยงในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาต่างๆ ที่เราร่วมกันออกแบบการเรียนรู้จากเครื่องมือที่เราได้สร้างขึ้น ในการหล่อหลอมการเจริญเติบโตของผู้เรียนตามสภาพความเป็นจริง
ด้านที่หก ด้านออกแบบวิชาเรียนบนแปลง โดยมีมาตรฐานการวัดผลประเมินผลในด้านต่างๆ อย่างเป็นธรรม เราได้น้อมนำศาสตร์พระราชาในการสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในพื้นที่ของเรา มีเป้าหมายที่ชัดเจนในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ และกิจกรรมการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง
ด้านที่ เจ็ด ด้านเอามื้อสามัคคี เราได้ดำเนินการวางแผนการเอามื้อสามัคคีตามขั้นตอนโดยเริ่มจากการวางแผนเป้าหมายกิจกรรม เช่น กิจกรรมเอามื้อสามัคคีกับกลุ่มโรงเรียนแกนนำต่างๆ โดยมีการแบ่งหน้าที่วางแผนการเอามื้อสามัคคี เริ่มจากการสร้างความรู้เตรียมความพร้อมกิจกรรม จากนั้นแบ่งหน้าที่ แบ่งคน แบ่งงาน ภายใต้แนวคิด คึกคัก คล่องแคล่ว ครื้นเครง และการลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งกิจกรรมเอามื้อสามัคคีเป็นการเรียนรู้สิบขั้นตอนตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ กำหนดวันเอามื้อในช่วงเดือนตุลาคม โดยกำหนดบุคคลร่วมกิจกรรมเป็นภาคีเครือข่ายคือ บ้าน วัด โรงเรียน หน่วยงานราชการ แล้วทำการประชาสัมพันธ์และดำเนินกิจกรรมเอามื้อสามัคคีจนบรรลุเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ พวกเราจะเดินตามรอยเท้าพ่อ
และจะนำความรู้จากโครงการอารยเกษตร
สืบสานรักษาต่อยอดตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง
ด้วย โคกหนองนา แห่งน้ำใจและความหวัง
มาใช้ในการสร้างคุณภาพชีวิตของเราและครอบครัว พวกเราและโรงเรียนแกนนำทั้ง ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนของภาคกลาง ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน
ที่ให้การสนับสนุนโครงการอารยเกษตร สืบสาน รักษา ต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง
ทั้งในส่วนของภาครัฐ ภาคเอกชน และวิทยากรทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ